หน่อหนึ่ง ไม้มีดแหลมเสียบเข้าไปเลยเลยพี่น้อง สองหน่อแล้ว นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง สองหน่อ แต่หน่อใหญ่ๆ อย่า ไม้เสียบ มีดเสียบโลด ผู้บ่าวข่อยบอกว่า บ่มีดอกว่าซั่น ข่อยสิไปเฮ็ด เบิ่งข้าวเด้ ดีฝนตกมา ฝนตกมานิดนึง ข้าวโตไปอีกนิดนึง นี่พี่น้อง วิธีเอาหน่อไม้ นี่ สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ต้มใส่ถุงก็ได้ แต่ว่าปีกายก็เฮ็ดไว้ มันหมดแล้ว เพีย บักอย่างหลายเลยพี่น้อง น่ะ จะว่าเบิ่งแหน่ บ่าวข่อยไปทางใดบุนี่ คือจั่งว่าหน่อไม้บ่มี เอาออกนะคะ ถ้าบ่เอาออก มันก็จะไม่มีหน่อนะคะ เราต้องเอาออกค่ะ อันนี้หน่อใหญ่ เป็น มา เอาไว้ บ่แม่นมาบ่ทันหรอก เอาไว้ นี่ ข้าวกำลังเริ่ม ฝนตกมาสองสามมื้อ ข้าวกำลังเริ่มจักหน้อยหนึ่ง ทีแรกตายไปแล้วนี่ ข้าวตายไปแล้ว พาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ ไปทำหน่อไม้ดอง นี่ บ่าวข่อยว่าบ่มีว่าซั่น บ่มีดอกหน่อไม้เขาว่า นี่ สิไปเฮ็ดหน่อไม้ดองเด้อพี่น้อง จะไปทำหน่อไม้ดองนะคะ โอ้ย